สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนหน้าที่ 10 11 12 กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของถังขยะแต่ละสีนะคะ สามารถใส่ขยะอะไรได้บ้าง เด็กๆดูนะคะ ถังขยะมีทั้งหมด4สี ก็คือสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง และก็สีแดง ถังขยะใบที่1ก็คือสีน้ำเงิน ก็จะแยกประเภทก็คือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปที่เราจะใส่ในถังสีน้ำเงินก็ได้แก่ หลอดพลาสติกและก็พลาสติกใส่อาหารนะคะ เพราะเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ก็จะใส่ในถังสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปเราไปดูถังขยะใบที่2กันค่ะ ถังขยะใบที่2ก็คือถังขยะสีเขียวก็คือขยะเปียก ขยะเปียกก็คือขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ ก็อย่างเช่นเศษอาหารใบไม้สามารถย่อยสลายได้ เราก็จะมาใส่ถังขยะสีเขียว ต่อไปถังขยะสีเหลืองขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลก็จะใส่พวกเศษแก้ว ขวดพลาสติกที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ถังขยะใบที่4ก็คือถังขยะสีแดง ถังขยะสีแดงก็เป็นถังขยะที่เป็นอันตรายอย่างเช่นหลอดไฟ ถ่านไฟ หรือว่าขวดสารเคมีต่างๆนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทและก็ลักษณะของถังขยะแต่ละสีกันแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆสามารถที่จะใส่ขยะลงถูกถังนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่10ขึ้นมาได้เลยค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าเราอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างไร สังเกตภาพเห็นไหมคะ ถังขยะสีเขียวกับถังขยะสีเหลือง คุณครูบอกไปแล้วถังขยะสีเขียวใส่อะไรได้บ้าง ถังขยะสีเหลืองใส่ขยะประเภทไหนนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะ เขาสั่งให้เด็กๆทำอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขของภาพขยะในช่องสี่เหลี่ยมจัดกลุ่มในถังขยะที่เป็นประเภทเดียวกัน ดูนะคะ จะมีเลข1ถึง6ใช่ไหมคะ เลข1ก็คือกล้วย ต่อไปเลข2ก็คือหนังสือพิมพ์ หมายเลข3ก็คือแอปเปิล ภาพที่4ก็คือเปลือกส้มนะคะ ภาพที่5ก็คือขวดน้ำ ภาพที่6ก็คือขวดน้ำอัดลมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเลือกภาพทั้งหมดนะคะ เอาหมายเลขมาใส่ในถังขยะให้ถูกต้องนะคะ โดยใส่ด้านล่างในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่11ขึ้นมานะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราสามารถช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนหน้าที่ 11 นะคะ เรามาดูคำสั่งค่ะ เขาบอกว่าสังเกตภาพสถานการณ์ด้านหน้าและขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพกิจกรรมที่ช่วยลดโลกร้อนนะคะสำหรับเด็กนะคะที่สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ก็คือการนำขยะหรือว่าสิ่งของที่ใช้แล้ว กลับมารีไซเคิลเอามาเป็นของใช้หรือของเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูภาพกันค่ะ ภาพที่ 1 เด็กผู้หญิงคนนี้ดื่มน้ำหมดแล้ว เด็กๆว่าจะเอาขวดน้ำไปทิ้ง หรือว่าเอามาทำแจกันดอกไม้ดีคะ เพื่อเป็นการช่วยประหยัด และก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย เด็กๆว่าภาพไหนคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ต่อไปเราไปดูภาพที่ 2 กันค่ะ เด็กผู้ชายดื่มนมหมดแล้ว ก็จะนำกล่องนมมาทำอะไรได้บ้างคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็ขีดได้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนที่ 2 กันนะคะ เขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่ควรนำไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า เพื่อช่วยลดโลกร้อน ระหว่างถุงผ้ากับถุงพลาสติก เด็กๆคิดว่าจะใช้อะไรคะในการช่วยลดโลกร้อน เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็วงกลมนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อชั้นของตัวเองให้เรียบร้อย ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 12 ได้เลยค่ะ ในส่วนหน้าที่ 12 นะคะ เขาบอกว่าขวดพลาสติกเหลือใช้ทำอะไรได้บ้าง เด็กๆสังเกตนะคะ ขวดพลาสติกเนี่ยเรามาทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะนำขวดพลาสติกมาทำกระปุกออมสินนะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยออกแบบกระปุกออมสินของตนเอง แล้วก็วาดนะคะ วาดภาพใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ให้สวยงาม พร้อมกับระบายสีนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ